วันนี้เราสั่ง
พี่ครับผมขอโทษด้วยฝามันก็ดอนออก หลุมมันเยอะ
ant นะ
คือมันมาผมเนี่ย ทำเวลาได้แต่แม่ค้าเขาทำเวลาก็คือ ลูกค้าเยอะมันก็มาไม่ได้ ครับไม่ใช่ว่าเราช้านะผมบิดมา120 103เลยแต่ทีนี้ คิวแม่ค้าที่จะรอทำกับเรามันก็ช้านิดนึง ครับแต่ตัวนี้มันกระเด็นกระดอนถ้าพี่ไม่เอาไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
ครับ คือผมก็สุดวิสัยเหมือนกันคือ ถามว่าผมวิ่งมา120เมื่อกี้ผม ถ้าโดนจับผมก็เรียบร้อยเหมือนกัน <laughs> ถามว่าผมอยากมาไหมอยากมานะส่งลูกค้าให้แต่ว่าบางทีเนาะมันคิวยาวช่วงเที่ยงด้วยแหละ
ใช่ช่วงเที่ยง
ครับ
ขอบคุณมากพี่
ครับผมเพราะว่าผม
สามา
ไม่ได้อยากให้บริการลูกค้าเพราะว่าถ้า11
ตั้งไกล <laughs>
โมงผมขอนิดนึงว่าถ้าที่อยากจะทานเที่ยงเนาะขอเวลานิดนึงก็คือสั่งก่อนเที่ยงก็ได้
ต้องเผื่อเวลา
ครับผมนั่งรออาหารพี่ผมไม่ได้ไปไหนเลยแล้ว1 ชั่วโมงผม <laughs> ได้วิ่งเที่ยวเดียวอ่ะตอนนี้ก็คือรออาหารให้พี่อ่ะ ประมาณนั้นครับไม่ได้ไปไหนเลยถามน้องๆทุกคนเราถ้าแม่ค้าทำอาหารไม่เสร็จเราก็มาส่งให้พี่ไม่ได้เนาะถูกต้องไหมครับ
จริงๆอ่ะขับมามันไม่นานหรอกนะใช่ประมาณ10
ผมก็นั่งรอ ใช่ครับพี่
นาที
ใช่ก็คือว่าถามว่าพวกผมอยากบริการไหมอยากบริการมากเลยแต่บางทีแม่ค้าเขาติดคิวด้วย
ครับ อืม
หน้าร้านด้วยอะไรด้วยต่างๆแล้วก็
เราต้องเผื่อเวลาช่วงเที่ยง
เราต้องรอด้วยไง ครับ
ช่วงเที่ยงถ้าจะสั่งต้องเผื่อเวลา
ใช่อย่างเงี้ย GPS ที่หายเมื่อกี้นู่นเลยนะหายตรงนู้นเลยแต่ผมก็คำทางมา
นะ ครับ
ผมอยากรู้ว่าเอ๊ะจะหายไกลไหมไม่ไกล
<laughs>
อย่างก็คือมาถึงที่ไหมเราโอ้ถึงมือลูกค้าลูกค้าได้ทานผมก็ดีใจนะ
สุดยอดเลยพี่
ทั้งที่เรายังไม่ได้กินข้าวเลยซ้ำไป <laughs> เราบริการให้ลูกค้าก่อนครับพี่
เยี่ยม
เดี๋ยวผมดู
ครับผม
ราคาก่อนนะพี่แป๊บนึงครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่ผมถามมาทางมาโอ้
<laughs>
หาให้เจอบ้านนี้เคยมาด้วย160 บาทครับ บ้านนี้ผมไม่เคยมาเลยนะพี่
เป็นโอนจ่ายพี่
ครับ ผมก็เพิ่งสั่งครั้งแรกเนะครับ
โอนพร้อมเพย์พี่เนาะ
พร้อมเพย์
ได้ครับผมขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยว
เพิ่งสั่งครั้งแรกพอได้
ถ้ายังไงแล้วสมมุติพี่อยากทานตอนเที่ยงรบกวนสั่งเผื่อเวลานิดนึงผมได้รอ
ครับ ได้ครับผม
ครับผม098ครับ
ค่ะ
456
จ้ะ
6233ครับ
นี่ครับบรรยากาศ
ครับ
ร้อยเลย
60 บาทครับพี่ ถ้าคุณพี่อยากทาน เนื้อย่างเนาะสมมุติเนาะอยากทานเนื้อย่างอยากทานพวก
พี่พาพรใช่ไหม
ครับผม KFC อะไรก็สั่งได้นะครับ ร้านสะดวกซื้อมันจะเป็นของ Ant Service ครับพี่ Ant Service บริการสั่งซื้อของนั่นคือพี่จิ้มระบุเข้าไปเลยว่า
อืม
สั่งอะไรก็ได้เป็นของกินของใช้ในมินิมาร์ทบิ๊กซีอะไรก็ได้นมผงเด็กหรืออะไรก็ต่างๆกันานาได้หมดเลย
อันนี้พี่เลิกงานกี่โมงครับ
เลิกงาน3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มครับ
ครับ3 ทุ่มเปิด8
อืม
โมงเช้า
ครับ
ผมก็เห็นพิกัดอยู่บ้านนี้ผมมาจะลงนี้ผมไม่เคยมาส่งนะแต่ผมมาส่งที่โรงเรียนจรพัฒน์
ครับ อืม
อาจารย์สั่งน้ำสั่งข้าวอะไรก็มากันบ่อยอยู่
อ๋อ
ตะกุยพันศรีจรพัฒน์ไปถึงอ่ะพี่
มัธยม มัธยมมาไหม
นนที
มัธยมมาไหม
มามัธยมแหละมาอาจารย์สั่ง
มาเหมือนกัน อืม
แล้วตะกุยก็มาอยู่แต่ว่าเนี้ยผมไม่เคยมาเลยในจะลงผมเข้าไปดูในแมป
ครับ ครับ
Google เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะ ผมถึงถามพี่ว่ามาทางสะดอได้ไหมหรือว่าตะกุยใกล้กว่าพี่บอกตะกุย
<chuckles> ถ้าสะดอมันจะอ้อมไงสะดอมันอ้อมถ้ารถยนต์ทางนู้นไง
ตะกุยใกล้กว่าเนาะ เอาเรียนตะกุยสั่งบ่อยแต่ผมว่าที่นี่ผมมาครั้งแรกเลยนะ
ครับ ครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับพี่ยังไงก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับว่าผมก็รออาหารไว้พี่เหมือนกันครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ <chuckles> ครับ ครับผมขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
โอกาสหน้าสั่งใหม่ได้นะครับพี่ครับใช้บริการหน่อยครับผมครับ
ครับผมได้ครับ ครับผม